ค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ ก็น้ำแข็งนั่นล่ะจ้า ก็เป็นน้ำแข็งใสบ้านเฮาดีๆนี่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้าย่าจ๋าจับให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ไปจับแล้วมือก็เปียกก็หนาวมือตัวจ้า พุ่นน่ะจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะ ดูพุ่น เด็กน้อยเล่นดีดีจ้า นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะ หมาเพิ่นก็มาเล่น เพิ่นก็พาหมามาย่างเล่นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้องจ้าพาย่าง แล้วคันมันตกมาคักๆต้นไม้นี่ก็เป็นขาวหิมะเกาะเบิดจ้าบ่รู้ว่าอันใดเป็นฟ้าบ่รู้ว่าอันใดเป็นอันดินเด้จ้าคันยามมันเข้ามาหลายๆ นี่ล่ะว่า หนาวมาคักๆนี่ล่ะจ้าอากาศบ้านเมืองของเพิ่น ย่าจ๋าก็มาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ตึก นี่ของย่าจ๋าอยู่ พุ่นของหน้าบ้านย่าจ๋าก็อยู่ไปทางนั้นจ้า นี่ล่ะพี่น้อง ย่าจ๋าก็สิย่างโค้งกลับคืนไปนี่ล่ะจ้า นี่เห็นบ่หนาวปานใดเขาก็พาการเลี้ยงหมาหนาวปานใดก็ต้องพาหมาออกย่างเด้จ้า เห็นบ่ย่าจ๋าหนาวตีนเจ้าของแล้ว นี่ล่ะจ้า พุ่นน่ะพี่น้องสิย่างไปไสตอนนี้บ่มีสิ่งสวยๆงามๆอีหยังดอกจ้ามีตั้งแต่อันนี่ล่ะนี่ บ่มีของสวยของงามอีหยังดอกมันมีแต่หิมะ นี่ล่ะจ้า พุ่นมันสิเป็นโนนเป็นภูเป็นเขา นั่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ย่าจ๋าก็สิโค้งกลับคืนเมือบ้านเจ้าของก่อนบัดนี้ ก็มาให้ออกมาย่างออกกำลังกายแหน่ก็ให้พี่น้องเห็นแค่นี้ล่ะเนาะจ้าเนาะ วันนี้ก็สิย่างไปนี่ล่ะจ้า มีทางย่างเข้าบ้านเขาเจ้า หนาวจ้าหนาวจ้าจ๋าก็สิกลับบ้านเด้อบัดนี้ นี่ค่ะนี่เดินสนามหน้าบ้านเด็กเล่น นี่เพิ่นสิเอาหินเกลี่ยมาใส่จ้าเพราะว่ามันหน้าบ้าน ถ้ามันเป็นหิมะ หิมะน้ำไหลลงแล้วนี่เขาเจ้าสิเอาหินน้อยๆหินเกลี่ยเด้อจ้านี่หินเขาเจ้าผสมเกลือนี่เขาเจ้าเอามาใส่ นี่ล่ะจ้านี่ เขาเจ้าเอามาใส่คันบ่เอามาใส่แล้วมันก็เป็นน้ำแข็งเป็นใสๆจั่งซี้ ย่างยากจ้านี่เป็นน้ำแข็งเป็นนี่ใสๆเป็นคือก้อนน้ำแข็งใสๆบ้านเรามันก็ย่างยากเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะไปยากมายากจ้านี่ คันเป็นใสๆแล้วจั่งซี้นี่ย่างยากจ้านี่เขาเจ้าก็เอาหินมาโรยนำถนนหนทางเขาเจ้าก็เอาหินมาโรยจ้านี่ คันบ่เอาหินโรยก็ มาย่างมื่นล้มแล้วจ้า เห็นบ่นั่นมือย่าจ๋าไปซาวอัน ให้เบิ่งแล้วมันก็หนาวมันเย็น เลยจ้าพี่น้องคนอยู่นี่ก็ล้มหลายหลาย เป็นสนามเด็กเล่น คันเวลาตกหลายๆต้นจั่งซี้งามคือหยังนี่เดะจ้านี่มันเกาะได้เป็นมันงามงามแต่ว่ามัน โอ๊ยมันหนาวมันอันนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่เขาเจ้าสิเฮ็ดออกแบบบ้านเป็นทรงเดียวกันเลยจ้านี่เป็นพุ่มอยู่หน้าบ้านย่าจ๋าก็เป็นแบบนี้คือกัน นี่อยู่หน้าบ้านเขาเจ้าก็เป็นคือกันกับหน้าบ้านย่าจ๋า นี่ล่ะจ้า นี่มาคนละซอกมาคนละซอยจ้านี่ มาซอยนี้เขาเจ้าสิตัดเป็นพุ่มออก เฮ็ดงามอยู่จ้าเขาเจ้าอั่นออกแบบบ้านออกแบบทรงเดียวกันเบิดจ้า นี่นั่นไปบ้านตึกนั่นก็มีบ้านเอื้อย คนหนึ่งกับน้องคนหนึ่งผู้หนึ่งอยู่ชั้น สองผู้หนึ่งอยู่ชั้นสามจ้านี่เพิ่นอยู่ตึกสามที่31อันนี้ตึกนี่23ฮอด26จ้า แต่ตึกนี้อยู่ฮอด22ฮอด16จ้าตึกนี่เพิ่นสิเขาเจ้าสิเขียนไว้เป็นตึกเป็นตึกเป็นตึกไว้ แต่ตึกของย่าจ๋า12ฮอดหยังก็บ่รู้ เอาแม่นผู้ใดไปยืนอยู่หน้าบ้านย่าจ๋า นี่ล่ะจ้าย่าจ๋าพาย่างออกกำลังกายโอ๊ยหนาวคักพี่น้องปวดนิ้วมือแล้ว ใส่ถุงมือบ่ห่อนิ้วมือ บ่หุ้ม บัดนี้ นี่ไปนี่หน้าบ้านย่าจ๋าจ้านั่นก็สิฮอดแล้ว นี่เบิ่งดูจ้ามันเป็นใสๆจั่งซี้ย่างยากยากเด้อจ้านี่พี่น้อง อันตรายคือหยังนี่ เป็นน้ำมันเป็นน้ำย่าง นี่เขาเจ้าก็ใส่ป้ายติดไว้ระวังย่างถนนหนทาง นี่หน้าบ้านย่าจ๋าก็มีพุ่มนี่ล่ะจ้ะ เขาเฮ็ดพุ่มงามๆนี่พุ่นน่ะเบิ่งดูล่ะจ้ะ นี่พุ่น นี่บ้านย่าจ๋า นี่แหละจ้ะนี่แหละพี่น้องย่าจ๋าก็มาจบไว้เพียงแค่นี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม มาเบิ่งมาดูมาชมนำกันสวัสดีจ้า